ในที่สุดเรียมก็มาเรียมที่ไม่ใช่เมียของขวัญแต่เป็นเรียมของกัมพูชา ฐานทัพเรือเล็กๆ แต่กลับทรงพลังอำนาจเป็นที่หมายปองของ China Mainland และอเมริกา บัดนาวเพิ่งจะเปิดให้ยนต์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่คนทั้งโลกนี้ก็รู้ว่ามันคือเครื่องมือต่อรองของระบอบพนมเปญที่มีไว้เพื่อคานอำนาจระหว่างเสียมกับเวียดนาม โดยมีผู้ถือสัมปทานเจ้าแรกคือ China Mainland และมันก็นำมาซึ่งผู้ปรารถนาจะเป็นผู้ถือสัมปทานเบอร์สองคือสหรัฐอเมริกา แต่มันคงไม่เกิดอะไรขึ้นที่สำเร็จมรรคผลมากกว่านี้ถ้าหากไม่มีสงครามเสียมกับโคก ในยุคที่ความน่าสลดหดหู่ของเสียมคือมีผู้นำอันอ่อนแอ และพร้อมจะแปรผันไปตามเกมแห่งอำนาจ ขณะที่ฝ่ายนำสรกโคกกัมพูเจีย กลับเหี้ยมเกรียมทะแกล้วทะกล้า ประหนึ่งว่าเหยียบแม่งมันทั้งสามสี่สรก ตั้งแต่เสียมลาวเวียดนาม ไปยันปักกิ่งวอชิงตัน อย่าได้ยั่นและคิดว่าประเทศอันนั้นเล็กๆ ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วนี่ว่าอันน่ะดุเด็ดเผ็ดมัน ส่วนเสียมนั้นเพลี่ยงพล้ำไปกี่โยชน์ก็ไม่กล้าพูดความจริงสำหรับสมรภูมิเทือกเขาพนมดงรัก ล้อกันยันลูกบวช ส่วนประชาชนอย่างเราเราก็ถูกหลอกซ้ำหลอกซาก หลอกมาเล่นแร่แปรธาตุให้กับอำนาจส่วนกลาง ซึ่งยังคงแข็งแกร่งในอำนาจนิยมของตนอย่างไม่แยแสว่าบัดนี้ศัตรูที่แท้จริงนั้นหาใช่ใครอื่นเล่า นอกจากเจ้านั่นเอง ยืนอยู่บนปากเหวแห่งความภูมิใจอันหลอนหลอกตัวเองเถิด เรามาถูกทางแล้วจริงหรือ เสียมจ๋าถามตัวเองให้ดีอย่างตรงไปตรงมา เพราะนี่มันไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างปีสรกสองประเทศ แต่มันคืออุบัติเหตุทางการเมืองที่จะกลายเป็นบาดแผลยากจะเยียวยาทางจิตใจในผู้คน โดยเฉพาะหากสรกแห่งนี้ที่ไม่เกี่ยวกับกัมพูชายังไม่กล้าเปิดหน้า ความจริงอันซ่อนเร้นของตัวเอง จะหมายว่าจะเล่นแร่แปรธาตุกับจีนสหรัฐได้รอด ได้โปรดเถิดผู้ปกครองที่ผ่านมาอย่าได้ทำให้ชาติเราต้องสาบสูญ รอจนพรจะมา